สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมนะครับพระสวยๆครับองค์นี้เป็นนั่งพานชนะมารปี 2537 นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับกรรมการรวมโค้ดนั่นเองนะฮะซึ่งองค์นี้เนี่ย สภาพสวยมากๆนะครับเดี๋ยวพามาให้ชมนะครับสภาพสวยแบบไหนนะ นี่ครับดูจากจมูกครับ จมูกสวย แบบ จมูกร้อยเลยครับองค์นี้ ดูครับ สวยจริงนะครับแล้วก็ เป็นรวมโค้ด6โค้ดครับ ตรงนี้เป็นบล็อกหลังหมูจุดนะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกหลังหมูจุดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นบล็อกหลังหมูจุดนะ นี่ฮะ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ โอเคครับก็สำหรับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ